นี่ครับ ToyotaPrado นะครับ ก็อาการคือมีอืดเล็กน้อย แล้วก็อืดแค่บางจังหวะด้วยนะฮะไหลกลับนิ่งกริบเป็นหัวฉีดเปียโซนะฮะสังเกตจะเป็น solenoid ก็เหมือนวีโก้ TRD แหละฮะ ไหลกลับ TRD จะเป็นต้องนิ่งแบบเมื่อกี้เลยนะ นิ่งแบบค้างอยู่งี้เลยนะฮะ โอ้โห เสียงอย่างนี้ จุดระเบิดดีแน่นอน ใช่ไหม นิ่งจริงๆนะเนี่ย นิ่งแบบ โคตรดี แต่ว่าไอ้ปัญหาอย่างอื่นเดี๋ยวเราต้องไปไล่ว่าเป็นที่อะไรกันแน่ ตัวนี้ก็เป็นหัวฉีดชนิดเปียโซ ของ ToyotaPrado นะครับ ก็เหมือน TRD แหละครับ แต่ว่าซีซีจะเยอะกว่านิดหน่อย ถอดออกมาเช็คล้างทั้งหมดนะครับ บางทีมีคราบสกปรก สังเกตจะมีเหลืองๆ มีคราบสนิมตรงนี้นะฮะ สังเกตดูนี่ครับ เหลืองๆอย่างนี้ เป็นสนิมเกาะนะครับ ก็ถามว่าในน้ำมันมีสนิมได้ด้วยเหรอ มีความชื้นได้ด้วยเหรอ ก็นี่นะครับ ชัดเจน สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK เมื่อกี้เห็นแวบๆครับ เจ้าของรถอยู่นี่ฮะ <laughs> ToyotaPrado ครับคันนี้ก็ อาการเป็นยังไงเดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันนะฮะคันนี้ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
ครับผมมาจากแถวไหนฮะ
มาจากประชาชื่นครับ
ครับรถเป็นไรครับเฮีย
วิ่งแล้วมาสะดุดหน่อยหนึ่ง
สะดุด
มันมีอาการรอรอบคล้ายๆอย่างนั้น
แปลกๆคิดว่าเรา
แต่แปลกๆมันไม่ smooth
คงเจออาการกันไปแล้ว
เจอแล้วครับขอบคุณมากใช้ได้
เห็นแล้วแวบๆนะฮะ ครับผม ก็คันนี้นะฮะ
ประทับใจในความสามารถแล้วก็ประทับใจในความรู้
โอ้โหขอบคุณครับเฮียเล็กน้อยเล็กน้อยอันนี้ยังมี อีกเยอะที่คนอื่นเขาแต่เราทำได้แค่หัวฉีดไอ้เรื่องอื่นก็ต้องเป็นเจ้าที่เขาถนัดคุยไป
นั่นแหละช่างผมบอกว่าต้องหัวฉีดต้องมาที่นี่
ครับ ก็พี่เพื่อนนะครับคันนี้ที่เทสออกมาก็มีเจอแค่ปลอกแหว่ง แล้วก็มีอุปกรณ์บางอย่างที่เสียหายชำรุดไปก็จากการเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนกรองโซล่าด้วย แล้วก็ เปลี่ยนปลอกหัวฉีดนะครับก็พี่เพื่อนๆที่เจออาการแปลกๆแบบนี้นะครับมีวูบวาบวูบวาบเร่งไม่ได้ดังใจไม่ตามรอบบางทีไอ้สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับหรือว่าไปทำมาเราอาจจะต้องมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ทำกลับเข้าไปนะก็ฝากด้วยนะครับร้านอยู่พุทธมณฑลสาย2ซอย21/1แยก8นะครับก็ขอบพระคุณเฮียด้วยนะครับ
ขอบคุณครับที่จอดรถดีครับ
ครับเฮียขอบคุณ ครับผม
<laughs> บริการดีที่จอดรถดีครับ
ครับ แล้วที่นั่งรอเป็นไงเฮีย
ฮะ
ที่นั่งรอเป็นไง
โอ้ดูดวิญญาณจริงๆ
ดูวิญญาณง่วงเลยครับผมก็ฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ